โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูครับกับสินค้า P-Bandai จาก Ultraman Trigger นะครับโดยในวันนี้ครับเราจะมาดูกันกับนี่เลยครับ Black Sparklence นะครับอุปกรณ์แปลงร่างของ Ignis ให้กลายเป็น Trigger Dark นั่นเองนะครับซึ่ง Black Sparklence จะเป็นการนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับผม นี่เลยครับผมกับ Black Sparklence นะครับสามารถเล่นทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันคือโหมดของ Sparklence Mode แล้วก็ Hyper Gun Mode นะครับผู้ใช้งานคือ Ignis นะครับในการแปลงร่างเป็น Ultraman Trigger Dark ในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับโดยในกล่องครับจะให้อุปกรณ์อื่นมาด้วยเช่นในส่วนของตัว Hyper Key ของ Trigger Dark นะครับแล้วก็จะมี Kaiju Key ของ Horoboros แล้วก็ Zaigorg ให้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ข้างหลังกล่องครับจะเห็นว่าเป็นส่วนของตัว Trigger Dark นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับของกันเลยครับผมให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับไม่รวมกับฐานตั้งตรงนี้นะจะมี key ทั้งหมด 3 อันครับคือ Hyper Key ของ Trigger Dark นะครับแล้วก็ Kaiju Key อีก 2 อันนะครับแล้วก็ตัวของนี่เลยครับ Black Sparklence นะครับเพราะงั้นเรามาดูในส่วนของตัว Hyper Key ก่อนดีกว่านะครับผมกับ นี่เลยครับ Trigger Dark Hyper Key นั่นเองนะครับผมซึ่งเห็นนะครับว่าตัวนี้ครับ detail เนี่ยจะค่อนข้างต่างกับตัว key ปกติทั่วไปเลยนะอย่างเช่นอย่างแรกเลยครับเห็นว่า part ตรงนี้ครับจะเปลี่ยนจากพลาสติกธรรมดาเนี่ยเป็น part ของ clear ใสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมี detail ในส่วนที่เป็นเหมือนกับพลาสติกแตกตรงนี้รูปแบบนี้นะเพราะว่า key เนี่ยเป็น key ที่ใช้พลังงานของความมืดในการแปลงร่างนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็นะครับว่าเรื่องของสินค้าตัวนี้ครับเพราะว่าเป็น P-Bandai นะครับเสียงเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะกว่าเสียงทั่วไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละอย่างเลยเนอะอย่างแรกสุดครับเป็นเสียงปกติของตัว Hyper Key ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโหมดปกติเนอะถ้าเกิดเรากดค้างตรงนี้ครับจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับเพราะงั้นโหมดถัดไปIgnis Mode นะครับเสียงน่าจะเหมือนกับเสียงปกติทุกอย่างเลยแต่ว่าเวลาเราใช้ในการแปลงร่างครับอันนี้เนี่ยจะมีเสียงของ Ignis ซังเนี่ยพูดออกมาด้วยเช่นกันนะครับผมในส่วนที่มีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาเนอะแล้วก็ถัดไปโหมดที่3นะครับSound Mode นะครับจะเป็นเสียงของ Trigger Dark แล้วก็ Ignis เนี่ยที่มีการใช้ในการต่อสู้ต่างๆหรือพูดในเรื่องนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ
未来を染める漆黒の闇、トリガーダーク。
ก็ส่วนใหญ่เป็นเสียงเวลาที่ในการแปลงร่างหรือเสียงต่อสู้นะครับแล้วก็โหมดถัดไปนะครับ
俺の名はイグニ
อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ 4 คือโหมดที่เป็นคำพูดของ Ignis ในเรื่องนั่นเองนะครับก็สามารถกดเล่นได้เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเสียงค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
いいね。極上だ。俺は宇宙一のトレジャーハンター。銀河を股にかけ、極上なものだけを手に入れる。久しぶりだな、ヒドラム。俺のこと覚えてるか？
เสียงจะเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าเสียงเนี่ยครับมีหลากหลายเสียงให้เล่นมากเลยนะแล้วก็ถัดไปนะครับไคจูคี2อันนะครับของไซก๊อกแล้วก็โฮโรบรอสนะครับซึ่งเสียงสองนี้ต้องบอกว่ากับลูกเล่นเนี่ยครับมันก็คือไคจูคีทั่วไปนะครับสามารถกดอย่างแรกเลยเสียง เป็นเสียงคำรามนะครับแล้วก็เสียงของไซก๊อกนะครับ
Zygorg.
แล้วก็เสียงของโฮโรบรอสนะครับ
Ouroboros.
จะไปดูนะครับกับไซก๊อกจากอุลตร้าแมน X แล้วก็โฮโรบรอสจากอุลตร้าแมนรูปนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะโอเคเพราะงั้นถัดไปครับเราดูตัวของ Black Sparklence กันเลยดีกว่านะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะซึ่งจะเห็นนะว่าอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในโหมดของตัว Hyper Gun Mode นะครับโดยสิ่งอย่างแรกเลยที่แตกต่างคือจะเป็นเรื่องของสีนะครับที่เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำแล้วก็จะมี detail ต่างๆครับถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้รวมถึงว่า detail ตัวนี้ครับผมชอบมากเพราะว่าปกติเนี่ยครับบันไดจะลงสีแค่ข้างหน้าเนอะแต่ว่าตัวนี้ครับ พลิกมาด้านหลังครับจะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะมีรูไขน็อตอยู่นะครับแต่ว่ามีการลงสี detail เข้าไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะนี่ก็คือตัวของ Black Sparklence นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ย Ignis ก็คือตอนที่ได้พลังของ Trigger Dark มาครับเขาไปคุยห้องนะครับแล้วก็เจอเป็นซากของ Sparklence อันหนึ่งที่เหมือนกับยังสร้างไม่เสร็จหรือมันพังผมจำไม่ได้แล้วก็เลยเอาอันนั้นนะครับมาใช้แล้วก็ส่งพลังอุลตร้าแมนตัวเองเข้าไปในการซ่อมให้ Sparklence ที่พังครับกลายเป็น Black Sparklence นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคเพราะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเปิดสวิตช์ก่อน เปิดสวิตช์เรียบร้อยเห็นว่าสีหลักของ main ตัวนี้ครับเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็สามารถเล่นยิงปืนได้ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น Sparklence Mode ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างเป็น Trigger Dark กันดีกว่านะครับผม
俺の名はイグニス。宇宙一のトレジャーハンターだ。
แป๊บหนึ่งผมลืมต้องเปลี่ยนเป็นโหมดธรรมดาก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับเพราะงั้นแล้วก็
Trigger Dark. Dark Superior.
มีไดโนชิแป๊บหนึ่งนะผมนึกคำพูดอิงลิชซังเขาแป๊บหนึ่ง มีไดโนโซมิยาเกรุชิโคคุโนยามิโทริกาดากุ เท่านี้การแปลงร่างเป็น Trigger Dark ก็จะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าปัญหาเหมือนเดิมเลยคือเสียงของ sparklence เนี่ยครับค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะครับแต่ว่าลูกเล่นในส่วนของตัวสีตรงนี้ที่มีการเปลี่ยนหลอดไฟไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแล้วก็เรามีการกดเสียงต่อครับจะเป็นเสียงเวลาต่อสู้หรือเสียงในการเหมือนกับไอเสียงไอตัวอะไร Color Timer กำลังกระพริบอยู่ประมาณนั้นนั่นเองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมกดให้ดู ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเรากดค้างไว้ก็จะเป็นเสียงตอน Color Timer เนี่ยกระพริบกระพริบนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยปิดไม่ได้นะครับทีนี้ครับแน่นอนว่าเราก็สามารถเล่นเสียงของท่าไม้ตายก็คือท่า Dark Seperian Kosen ได้ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยวิธีการเล่นคือ ปรับกลับเป็น Hyper Gun Mode นะครับแล้วก็ยิงออกไป ก็จะเป็นท่า Dark Superior Kosen ของ Trigger Dark นั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะโอเคเพราะงั้นนี้ถอดออกก่อนนะครับ โอเค จากนั้นถัดไปครับเราจะมาเล่นใน2ตัวไคจูคีกันนะครับมาเริ่มจากของตัวแรกสุดที่มีการใช้นั่นคือตัวของ Horoboros นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งภาพมันไม่ซูมโอเค
Ouroboros. Lightning. Ouroboros.
อันนี้ก็คือเสียงตอนเรียกโฮโรบรอสนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องนะครับคือเสียบไพ่ปุ๊บก็คือชาร์จพลังเรียบร้อยนะครับโดยถ้าชาร์จพลัง Lightning เนี่ยครับคือการที่ทำให้ Trigger Dark ครับสามารถเร่ง speed ด้วยความเร็วสูงได้แล้วก็ต่อยเป็นสายฟ้าได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าพับลงแบบนี้ครับก็สามารถเล่นเสียงยิงปืนได้นะ จะเป็นในรูปแบบนี้ครับกับ key ของตัวโฮโรบรอสนะครับจากนั้นถัดไปของไซกอกนะครับ
Zygorg. Impact. Zygorg.
โอเค เสียงหายแล้ว อันนี้ก็คือไซกอกนะครับ พลังคือ Impact นะครับ ในเรื่องนี้การใช้พลังก็ทำให้ Trigger Dark ครับสามารถเรียกหนามออกมาจากแขนหรือออกมาจากตัวได้นะ แล้วก็ใช้แขนกับหนามเหล่านี้ครับในการจับอีกฝ่ายไว้ครับ แล้วก็ระเบิดพลังใส่หน้านั่นเองนะครับผม จะเป็นรูปแบบนี้ครับกับ key ของไซกอกนะครับ ซึ่งในเรื่องนะครับ ตัวของ Ignis เนี่ยครับเคยใช้เป็นเหมือนกับประมาณว่าท่าไม้ตายสุดยอดครั้งหนึ่งครับ คือนำ2 key นะครับเสียบเข้าที่ Circle Arm 1แล้วก็ Dark Spark ได้1นะครับ จะเป็นท่าไม้ที่ Ignis ครับใช้ในการเสกตัวดาบของ Circle Arm ครับให้เป็นดาบยาวขนาดยักษ์แล้วก็พุ่งโจมตีอีกฝ่ายในการโจมตีครั้งเดียวนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้บอกว่าเป็นท่าไม้ตายที่เท่มากๆ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยใช้ใส่คามิล่าก็เลยไม่ได้ผลเท่าไหร่นั่นเองนะครับ จะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเค เพราะงั้นถอดออกนะครับ ทีนี้แน่นอนเราจะมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เล่นกันคือการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ดาร์กด้วยเสียงของ Sound Mode นะครับ ไม่ใช่ Ignis Mode นะครับผมมันก็ใส่เข้าไปนะครับ
未来を染める漆黒の闇。
เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับแต่เมื่อกี้ผมกดเร็วไปนิดนึงขอลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องเอาไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
未来を染める漆黒の闇。トリガーダーク。
ครับเสียงตอนเป็น Ignis Mode ก็จะแบบนี้ครับจะเห็นว่ามีเสียงเหมือนกับตอนที่แปลงร่างในเรื่องเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคเพราะงั้นถอดออกก่อนนะครับ โอเคได้เลยครับคือลูกเล่นในการแปลงร่างครับของ P Bandai นะครับผม Black Sparklence นะครับของทั้ง3คีย์เลยคือตัวของ Trigger Dark Hyper Key นะครับและ Kaiju Key 2อันคือของ Zaigorg แล้วก็ Horobos นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดให้ผม พูดในเรื่องของภาพรวมนะครับอันนี้เพื่อนว่าผมไปยืมตัว sparklence ของเพื่อนมาเล่นคนนี้นะคืออย่างแรกครับผมค่อนข้างชอบอันนี้มากกว่านะครับเนื่องจากว่าตัวของ detail ตัวนี้เนี่ยมันทำได้ออกมาค่อนข้างดีกว่า sparklence ปกติมากเลยนั่นเองนะผมแต่ว่าข้อเสียเหมือนกันเลยคือเสียงตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยครับอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่นั่งดูผมรีวิวเนี่ยจะได้ยินเสียงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมว่าเสียงมันค่อนข้างเบามากเลยนะแต่ว่าจุดที่ผมชอบเลยครับก็คือในส่วนของตัวที่เป็น ไฮเปอร์คีย์ตัวนี้นะครับอันนี้คือชอบมากเพราะว่าที่ผมไปเล่นของเพื่อนเนี่ยครับมันกดได้แค่ประมาณ 2-3 เสียงแล้วก็จบเท่านั้นเนอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้ครับเราสามารถเล่นเสียงได้เยอะมากๆเลยครับรวมถึงมีเสียงเหมือนตอนที่แปลงร่างในเรื่องมีเสียงเหมือนตอนที่แปลงร่างเองหรือจะมีเสียงในการต่อสู้ของอุลตร้าแมนด้วยเช่นกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นคีย์ที่ลูกเล่นเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์มากเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ก็ได้ครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบตัวของ Trigger Dark มากด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคว่าต้องบอกครับว่า เป็นไอที่ถือว่าสำหรับคนที่สายสะสมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเซตเดียวเนี่ยครับได้ของ Trigger Dark แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนั่นเองนะผมอาจจะต้องมีการซื้อตัว glitter เพิ่มนี้แต่ผมคิดว่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหามากนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคครับเพราะนั่นเองครับก็จะเป็นรีวิวประจำวันนี้ครับกับตัวของ Black Sparklence นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดูดีแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้นะแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย